คุณมาครับเอ่อพอเห็นได้ยินเรื่องเกี่ยวกับมัสยิดเป็นสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมอำนาจแบบนี้เนี่ยครับในความรู้สึกของคุณมารู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกปลอดภัยไหมฮะ หรือว่าไม่ปลอดภัยครับเชิญครับ
ค่ะก็รู้สึก ไม่ปลอดภัยเลยค่ะแล้วก็ยิ่งมีมัสยิดมากเท่าไหร่นะคะก็ยิ่งกระทบต่อความมั่นคงของชาติของเรามากเท่านั้นนะคะ นอกจากกระทบต่อความมั่นคงของประเทศแล้วอ่ะมันยังกระทบต่อวิถีชีวิตของคนไทยส่วนใหญ่ด้วยอะค่ะ แล้วที่เขา บอกว่าเป็นที่พุทธเนี่ยมันก็ไม่ได้เหลือเหนือไปกว่าความเป็นจริงเลยอะค่ะเพราะว่าตำรวจก็เคยไปตรวจค้นเคยเจอที่อยู่ในมัสยิดอะไรอย่างเงี้ยก็เคยมีมาแล้วนะคะแล้วการที่ตำรวจจะไปตรวจค้นแต่ละมัสยิดได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยค่ะพอดีคะการที่เราจะเข้าไปตรวจค้นเขาอะไรเนี่ยมันทำได้ยากมากคนนอกจะเข้าไปอะไรเนี่ยมันก็ยากนะคะกับเรื่องมัสยิดนะคะแล้ว ยิ่งมีกฎหมายที่ให้สร้างมัสยิดได้เนี่ย แบบว่าไปสนับสนุนเขาไป เขาจะทำอะไรก็ไปสนับสนุนเขาอยากจะสร้างมัสยิดก็ไปสนับสนุนเขาอย่างเงี้ยนะคะแล้วมีมัสยิดสามมัสยิดเนี่ยสามารถที่จะส่งคนมาเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าได้อย่างเงี้ยนะคะกฎหมายออกมาอย่างนี้ยิ่งทำให้เกิดมัสยิดมากยิ่งขึ้นแบบขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยยิ่งขึ้นมาไวมากขึ้นเลยบางมัสยิดเนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จละปีเดียวก็เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะในขณะที่การสร้างวัดของเราเนี่ยต้องใช้เวลาหลายปีเลยอะแต่ของเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเงินเขาพร้อมคนเขาพร้อมใช่ไหมคะเดี๋ยวก็สร้างเดี๋ยวก็สร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะบางแห่งเนี่ย คนมุสลิมมีอยู่ไม่เท่าไหร่เองอ่ะแต่เขาก็สร้างมัสยิดได้แล้วอย่างเงี้ยแล้วพอสร้างมาแล้วอ่ะเสียงดังดังมากเลยแล้วมันก็รบกวน ของคนไทยคนพุทธหรือว่าคนไทยคนอื่นๆที่เขาอยู่บริเวณนั้นด้วยค่ะผอดีค่ะอันนี้คือมองไม่เห็นน่ะว่าอะไรที่มันจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะผอดีคะแต่มันอาจจะมีประโยชน์มันอาจจะเป็นข้อดีของเขาแต่สำหรับคนทุกส่วนใหญ่แล้วอันนี้มันคือภัยของประเทศเลยค่ะผอดีคะแค่นี้ นะคะค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณมาครับ